ครับได้ iPhone มาเมื่อวานพี่ดาวพา ไปเอา iPhone ครับผม
อ่า
iPhone 14
อ่า เหรอเคย
ก็
ใช้ไหมไม่เคย
ไม่เคย ครับนี่เอาชื่อมายังใช้ยังไม่เป็นเลยครับ ใช้ไม่เป็นเลย
ตื่นเต้นไหมได้ใช้
ก็เขาก็
iPhone ครั้งแรก
ใช่ครั้งแรกครับผมใช้ครั้งแรก ยังไม่เคยใช้ใช้ยังไม่ถูกเลยครับบอสเนี่ย
อ่า อ่าก็วันนี้ได้เท่าไหร่วันนี้ได้เท่าไหร่
ก็วันนี้ได้6,000ครับบอสวันนี้ได้6,000ครับ
อ่า เคยได้เงินเยอะวันละ6,000อย่างนี้ไหมเคยไหมในชีวิต
ไม่เคยครับบอสไม่เคยทำงานประจำก็ได้แค่วันละ330เองครับแค่นั้นครับผม แค่นั้นครับ
แล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงตอนที่เราได้วันละ5-6,000อย่างเงี้ย
ตื่นเต้นครับที่ได้วันแรกนอนไม่หลับเลยบอสนอนดึกตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้าตลอด <laughs> นอนไม่หลับเลยครับผม
เหรอ
ก็ขอขอบคุณบอสครับขอขอบคุณระบบขอขอบคุณระบบ
อืม
ถ้าไม่มาเจอแอปนี้ก็คงไม่ได้ ใช้มือถือแพงๆแบบนี้ครับผมขอขอบคุณครับ
แล้วตอนก่อนที่จะมาทำที่นี่ก็เป็นพนักงานใช่ไหมเป็นพนักงาน
ใช่ครับ ทำเป็นพนักงานแบบทำกับข้าวบอสทำกับข้าวเป็นแบบอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
ก็คือมันก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเลยใช่ไหมแต่เขาต้องทำใช่ไหม
ไม่ มีเลยครับก็เลยแบบมองหาอะไรที่แบบ ที่มันแบบทำให้เรามีรายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบมองหามาเจอพี่ดาวก็ขอบคุณพี่ดาวครับผมขอบคุณพี่ดาวที่แบบให้โอกาสในวันนั้นครับผมก็ขอบคุณระบบที่เข้ามาก็แบบใช้ระบบอย่างเดียวครับบอสใช้ระบบอย่างเดียว
อืมอืม อืม แล้วดึง